สวัสดีค่ะพบกับติ๋มขายที่อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะติ๋มขายที่ดินสวยทั่วไทยค่ะ จะนำเสนอที่ดินทำเลทองนะคะ ที่ดินแปลงนี้แปลงไม่ใหญ่ค่ะ ขนาด 200 ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้จะติดถนนลำลูกกาเลยค่ะ อยู่ช่วงคลอง 13 ระหว่างไปคลอง 14 นะคะ นี่คือถนนลำลูกกานะคะ ซึ่งจะมาจากถนนพหลโยธินนะคะ แปลงนี้นะคะ จะติดถนนเลยนะคะ แล้วก็ติดถนนทั้งสองด้าน อันนี้จะเป็นถนนพระราชจำยอง เนี่ยค่ะถนนพระราชจำยองก็น่าจะกว้างอยู่ประมาณ 7 เมตรนะคะ ส่วนแปลงที่ดินจะอยู่ด้านนี้เลยเนี่ยค่ะ แปลงนี้นะคะ แปลงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ 200 ตารางวา หน้ากว้างอยู่ที่ 28 นะคะ ลึกด้านนี้นะคะ ด้านถนนด้านนี้จะลึกอยู่ที่ 32 นะคะ แล้วก็ส่วนด้านขวามือนะคะ จะลึกอยู่ที่ 28 นะคะ ส่วนระยะล่นของระหว่างตัวถนนลำลูกกานี่ก็ 15 เมตรนะคะ ไฟฟ้าก็เป็นไฟฟ้า3เฟสนะคะ นี่คือไฟฟ้า3เฟสนะคะ เดี๋ยวติ๋มจะชี้นี่คือทางเข้าบ้านของที่ดินแปลงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ สร้างมานานแล้วด้วยนะคะ จะมีบ้านสองหลังนะคะ แล้วก็ท้ายแปลงนะคะ จะเป็นบ่อน้ำซึ่งบ่อน้ำก็ประมาณ 50 ตารางวานะคะ ซึ่งขุดบ่อมาทำ บ้านนะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นทำเลทองมากๆนะคะ ขนาด 200 ตารางวาพอดีนะคะ พอเหมาะมากที่จะ ทำค้าขายทำธุรกิจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะใกล้กับ กรมการปกครองของอำเภอลำลูกกา แล้วก็ใกล้กับสนามม้านางเลิ้งนะคะ และห่างจากอยากจะบอกว่าห่างจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียง 30 กิโลนะคะ และก็ใกล้กับมสว มสว จะอยู่ด้านนี้นะคะ มสว จะใกล้กับมสว ประมาณ 10 กิโล แล้วก็คลอง 16 สนามกอล์ฟนะคะ สนามกอล์ฟตรงนี้นะคะ ประมาณ 5 กิโลนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยากจะบอกว่าเป็นทำเลธุรกิจมากๆนะคะ ซึ่งทางเจ้าของจะขายอยู่ที่ 6 ล้านบาทนะคะ ถ้าหากชอบหรือสนใจที่ดินแปลงนี้แล้วก็ต่อรองกับเจ้าของได้ อยากจะบอกว่าหน้ากว้างก็กำลังดีนะคะ 28 เมตร ด้านนี้ลึก 28 ด้านนั้นลึก 32 สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะทำเลทอง ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงหรือว่าสนใจเบอร์นี้ค่ะนะคะ จะมี 2 เบอร์นะคะ 0841320179 0891584880 ทักมาค่ะ ยินดีนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้ทักมาค่ะ สวัสดีค่ะ